โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิป ของวันเดียวกับ คลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็คือเป็นคลิปเกมเล่นฮันเนาะ ก็อันนี้จะเป็นคลิปที่อัดช่วงประมาณ ห้าโมงถึงหกโมงนะครับ ก็ ดูกันจุกๆไปเลยนะครับ ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงเนาะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปเอ่ออัดเล่นเกมของผมปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพากย์ทีหลังนะ ตอนนี้ครับผมลองเปลี่ยนฮันบ้างนะครับ ผมก็จะเล่นมาเป็นแจ็คนั่นเองเนาะ ก็ขออนุญาตเปลี่ยน Wi-Fi แป๊บนึงนะครับ Wi-Fi เป็น สองจุดสี่ จี มันแหลกเนาะ โอเค มา เซอร์ในตานี้นะครับ ก็จะมี ฉี นักแต่งเพลง แล้วก็ ค่อนข้างซวยอย่างหนึ่งนะครับ ตานี้ก็คืออ่าผมเนี่ยหา perk พังไม้เร็วไม่เจอนะครับ เออผมผมจำไม่ได้นะว่า perk พังไม้เร็วของฮันเนี่ยมันอยู่ช่องไหนนะ ผมไม่รู้ว่าผมอัพไปแล้วหรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับ ก็อย่างที่อ่าเห็นเลยนะ ก็โลกพอสมควรนะครับตานี้ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอตัดภาพตอนเข้าเกมเลยเนาะ โอเคครับ ก็ เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับแมปโบสถ์สีชาตินั่นเองนะ มาดูกันว่าแจ็คของผมเนี่ยจะเก็บสีได้หรือเปล่านะครับ เกมนี้ก็จะมีเป็นนักปรุงน้ำหอม จิตวิทยา นักแต่งเพลง แล้วก็คุณฉีนั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้หูขึ้นครับ ด้านหน้านะครับผม เหมือนจะเป็นทางด้านของคุณฉีนั่นเองนะ โดนฟาดมาทีนึงครับ นี่ก็ปาดหมอกใส่ไม้ไป แต่เหมือนจะโดนเนื้อนะครับผม ด้วยความที่แจ็คที่ปรับใหม่มาเนี่ยทำให้ตัวพี่แกนะครับ เดินค่อนข้างเร็วนะ แต่ว่านั่นแหละคือพี่แกต้องกด skill ให้ได้ก่อนนะ ก็ตีล่วงไปครับ จับนั่งเก้าอี้นะครับ มีนักปรุงน้ำหอมอยู่ใกล้ๆ แล้วเหมือนจะช่วยเลยหรือเปล่า ดูเหมือนจะเป็นการเร่งเฟสนะครับ นักปรุงน้ำหอม แล้วพลาดครับ ตีไปโดนนักปรุงน้ำหอมนะ เฉยวิ่งฉีกมาทางด้านนี้ครับ มีหมอกอยู่ทำให้เราวิ่งเร็วด้วยเนาะ และวิ่งยาวอย่างนี้ได้หมอกฟรีครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ เฟสสองไปที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้ปัจจุบันเครื่องยังเหลืออยู่สี่เครื่องนะ เพิ่งปั่นเสร็จไปได้แค่เครื่องเดียวนะครับ แล้วก็เราก็ตามหาน้ำพุน้ำหอมเลยเนาะ มีการฮิวกันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ เรารอเขาวาร์ปกลับนะครับ แล้วเราเอาแผลฟรี จังหวะนี้ ปาดไป อื้อหือ พลาดครับ แล้วตอนนี้เราต้องรีบกลับไปหาน้ำโบราณวัตถุนะครับ ก่อนที่ อ่า จะมีคนมาช่วยเนาะ แล้วมีคนมาช่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ทันหรือเปล่า ไม่ทันครับผม เป็นทางด้านของจิตตะใช่ไหม ใช่ครับ เป็นทางด้านของจิตตะเนาะ ผ่านไปสองแผลครับ เฮ้ย แต่เหมือนจะพลาดหรือเปล่า ตอนนี้จิตตะเลือกที่จะเดินอ้อมครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าผมก็ไม่ใช่เมนแจ็คนะครับ เล่นอาจจะเก้ๆกังๆหน่อยเนาะ ก็ปาดหมอกไม่แม่นอะไรไม่ค่อยโดนนะครับ ปาดไปครับหนึ่งแผล อันนี้ครับก็ปาดหมอกไปนะครับ เพิ่มความเร็วให้ตัวเอง แต่ว่าการปาดหมอกแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าแจ็คไม่ได้เดินเร็วขึ้นนะครับ หมอกนี้ ปาดเสี้ยวไปครับ ตีน้ำหอมไปนะ ตอนนี้น้ำหอมก็คือ อ่า ใช้น้ำหอมไม่ได้แล้วนะ เราไล่น้ำหอมต่อเลยครับ ปาดหมอกไป แล้วก็พาไปเก้าอี้ครับ เก้าอี้เดิมของ คุณฉีเลยเนาะ ก็มาเอาใจช่วยกันนะครับ ว่าตอนนี้ผมจะได้เก็บสีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องเหลือทั้งหมดสองเครื่องเนาะ ก็ ยืนเฝ้าเก้าอี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชัวร์ก็คือเอาการันตีเสมอดีกว่าเนาะ คนที่จะมาช่วยก็ น่าจะเป็นทางด้านของนักแต่งเพลงนะครับ แล้วก็ติด ปิปเปอร์ไปเนาะ มีคนมาแล้วครับ เป็นทางด้านของจิตตะนะ ปาดหมอกไปครับ แล้วเราก็ตีซ้ำต่อ เรียบร้อยครับผม น้ำพุน้ำหอมก็เข้าเฟสสองไปที่เรียบร้อยนะครับ เหมือนนักแต่งเพลงจะอยู่ใกล้ๆ ปาดหมอกไปไม่โดนครับ โอ้พลาดครับ ตีโดนเก้าอี้นะ เราไล่ต่อเลยครับ เพราะว่าน้ำพุน้ำหอมนั้นเฟสสองเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะอุ้มจิตตะ ขึ้นมานั่งเก้าอี้นะครับ เพื่อ เอ่อ เป็นการเร่งเฟสเนาะ ให้ นักแต่งเพลงมาช่วยนะครับ แต่เหมือนนักแต่งเพลงจะฉีกออกไปแล้วนะ ตะปูน้ำหอมไม่ดิ้นแล้วนะครับ <laughs> เหมือนท้อแล้วเนาะ นักแต่งเพลงจะไปช่วยหรือเปล่าครับ หูขึ้น อยู่ทางด้านหน้าครับ ไปช่วยกันเรียบร้อยแล้วนะ ปาดไป โดนหมอกครับ ทางด้านหน้าง้างปาดไปครับ เรียบร้อยนะ จังหวะนี้คือถ้า เอ่อ นักแต่งเพลงมาช่วยอะ ยังไงก็คือเก็บสีได้ครับ มาปิ๊ปปี้ไป แล้วเราเดินตามหาเลยครับ ถ้าที่ดีตอนนี้ก็คือเดินโซนรอบๆเนาะ แล้วก็ไปตามไปดูว่าหลุมอยู่ตรงไหนนะครับ หลุมไม่ได้อยู่ทางด้านนี้นะ ปาดหมอกเพื่อเพิ่มความเร็วครับ หลุมก็ไม่ได้อยู่ทางด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเราก็จะไปโซนเก้าอี้ได้เลยนะ เพราะว่าหลุมก็อยู่ตรงเก้าอี้เลยนะครับ แล้วก็เปิด portal warp ไป เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ดักเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็รออีกาขึ้นแล้วครับผม อยู่ไกลจากหลุมมากๆนะ ยังไงก็การันตีได้คิวนะครับ ตอนนี้น่าจะเก็บสีแน่นอนนะ ปัดหมอกไป ตัวเข้าหน้าต่างครับ แล้วง้างหมอกเล็กไปไม่โดนครับผม แต่ตีฮิตเดียวก็ร่วงแล้วนะครับ หลุมไม่ได้อยู่ตรงนี้ง้างปาดไปเรียบร้อย เอาละครับ ก็มาต่อกับเกมที่สองนะ ก็จะอยู่กับคุณปู่ปุโรหิตนะครับ ในแมปโบสถ์สีชาตินั่นเองนะ ตอนนี้นะครับก็จะมีตัวป่วนๆเยอะอยู่นะครับ ทั้งนาอีฟทั้งอัศวินเนาะ มีตัวปั่นเป็นนักโทษนะครับ แล้วก็เป็นซับเป็นเชลิเดอร์นะครับ ตอนนี้หูขึ้นครับ แต่ยังหาตัวไม่เจอนะ คาดว่าจะอยู่ในโบสถ์เล็กหรือเปล่า และเหมือนจะใช่ครับ เป็นทางด้านของลูก้านะ ก็พังตัวเชื่อมเครื่องไปก่อนนะครับ อันนี้ผมพลาดเนาะ ผมเห็นเท้าก็นึกว่าลูก้าเดินไปทางนั้นนะ ตอนนี้ทุกคนก็เอ่อเชื่อมเชื่อมแผลเรียบร้อยแล้วนะครับ ช็อตไปฮะ แล้วปาด ลูก้าใช้ช็อตแล้วครับ แล้วก็ปาดฟรีไปหนึ่งแผลนะครับผม ตอนนี้ก็เราก็มีโดดแล้วนะ ช็อตไปไม่โดนครับ ปาดฟรีไปเรียบร้อยนะ อุ้มเข้าเลยครับ เก้าอี้อยู่ใกล้ๆเนาะ ก็เครื่องเหลือห้าเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวปั่นก็ร่วงไปแล้วนะ หูขึ้นครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอัศวินหรืออะไร โอเค อัศวินมาครับผม ก็ปาช็อตไปก่อนเนาะ แล้วก็พับไม้โดดข้ามไม้เล่นครับ เหมือนว่าจะเป็นการล่อซื้อหรือเปล่านะ ก็จะยังไม่ไปนะครับ ปล่อยเขาเดินมานะ ถ้าเดินมาผมก็ค่อยฮิตแผลฟรีนะ เพราะว่าตัวอัศวินนี่คือโดน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่หยุดนะครับ แล้วเหมือนเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนะครับ นาอิฟมาครับผม สตันไปก่อนนะ แล้วก็ปาดแผลเอาแผลฟรีนะครับ แล้วก็ปาดไปอีกหนึ่งแผล นาอิฟล่วงเรียบร้อยครับ เราก็ไปเอาลูก้านะ ทางด้านหน้าครับ ปาดเทอร์เลอร์ไปนะครับ แต่เสียดายนะไม่ได้เชื่อมไว้นะครับ เมื่อกี้ถ้าเชื่อมไว้ก็คือ อ่า ลูก้าน่าจะ ไม่ใช่สิ เชียร์ลีดเดอร์น่าจะเจ็บหนักไปด้วยนะ แต่เชียร์ลีดเดอร์ก็ไม่ได้นี่นี่มา พาลูก้านั่งเก้าอี้นี้ครับ เพราะว่านาอิฟอยู่ใกล้ๆเนาะ แต่ลู ลูก้าตายเรียบร้อยครับ ก็เอานาอิฟ เข้าเก้าอี้นะ ปัจจุบันเหมือนว่าจะไม่มีตัวปั่นเลยหรือเปล่า อัศวินไม่อยู่นะครับ เปลี่ยนเครื่องก่อน ตอนนี้เชียร์ลีดเดอร์อาจจะไม่ได้ปั่นอยู่นะ หรือไม่ก็กำลังเดินหาอัศวินนะครับ เพื่อที่จะฮิวกันนะ ฮิวกันเรียบร้อยครับ นาอิฟเป็นตัวที่นั่งนานนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะขายเฟสหรือเปล่านะ หูขึ้นครับ เหมือนว่าจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะ แล้วก็อัศวินนะครับ ปาดไปก่อนหนึ่งแผลครับ แล้วก็ช่วยกันเป็นได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่า นาอิฟ เอาไงเรียบร้อยครับ ไม่มีไทยนะ ช่วยนาอิฟจากเก้าอี้ อ่า มันยังไงก็โดนวันฮิตจากปุโรหิตอยู่ดีนะครับ เพราะว่า ปู่แกตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้อัศวินหายครับ แต่ว่าเรามาไล่เชียร์ลีดเดอร์ก่อนเนาะ แล้วเราก็กลับมาที่เก้าอี้ครับ โอ้โห โดนอัศวินใบ้ครับ แต่ว่าพระ อ้าว ตีโดนนายอิบอยู่ดีนะ ก็ตายเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็การันตีเสมอแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปไล่เชียร์ลีดเดอร์ต่อครับ เพราะว่าปั่นเร็ว ปั่นเร็วกว่านะ ฉีกทางด้านซ้ายไปครับ ก็ยิงประจุไป เรียบร้อยครับ จังหวะนี้คือโดดใส่ได้นะ แต่ว่าผมขอเลือกที่จะเดินไล่ตีดีกว่านะครับ เพราะว่าผมโดดไม่แม่นนะ เรียบร้อยครับ หนึ่งแผล อัศวินเหมือนว่าจะไม่ได้ปั่นอยู่นะ ตอนนี้ก็จะเป็นห้าเครื่องเท่าเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ยิงช็อตไป แล้วก็จังหวะนี้ก็ช็อตไปอีกรอบครับ แล้วก็ปาดนะ เรียบร้อย อัศวินอยู่เครื่องตรงด้านนู้นนะครับ แล้วก็ไปไล่เลยนะ หายไปไหนแล้ววะ อยู่หลังกำแพงเรียบร้อยครับผม แล้วก็จังหวะนี้ก็คือไป เอาเชียร์ลีดเดอร์ลงเก้าอี้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าอัศวินจะฮิวตัวเองทันหรือเปล่านะครับ เพราะด้วยความที่มันเป็นอัศวินไง ตัวมันอาจจะเอา perk heal เร็วมาก็ได้นะครับ เรียบร้อยครับ จับนั่งเก้าอี้ แล้วก็รีบโดดไปหาอัศวินเลยนะ เหมือนว่าจะลุกเองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ทางด้านหน้านะ ตอนนี้ก็ช็อตฟรีไปครับ ตรงนี้เขากด skill ได้แน่นะ เพราะว่า นี่ เพราะว่าผมช็อตเข้าไปเขาต้องคิดว่าผมจะรอที่จะ stun เขานะ มันก็ง้างตีไปเลยนะครับ ก็เก็บสี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ขอตัดภาพไปเกมต่อไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับโจ๊กเกอร์และก็ map โรงงานผลิตอาวุธนั่นเองนะ ซึ่ง อ่า สาเหตุที่ผมหยิบโจ๊กเกอร์มาในตานี้นะครับ เพราะว่า อ่า เจอทั้งหมอทั้งนักกายกรรมนะ โดยเฉพาะหมอเนี่ยผมค่อนข้างที่จะไม่ชอบนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะเล่น อ่า ปุโรหิตอะ แต่ว่าเจอหมอนี่ขอผ่านเลยนะครับ ข้อเสียของโจ๊กเกอร์นะ ที่ผม ที่ผมลองดูมาคือมันไม่ ไม่เหมือนในคอมตรงที่มันใส่แบบของแต่งทีเดียวได้อะ ผมไม่รู้นะว่า อ่า ในมือถือมันใส่ของแต่งทีเดียวได้ไหมอะ แต่เพราะผมทำไม่เป็นนะ ตีไปหนึ่งแผลครับ แล้วจะโดน stun หรือเปล่าเรียบร้อย โอ้โห แสบมากนั่นนะคุณเธอ แต่เราจะไม่ไล่นะครับ รู้สึกว่าเสียเวลาเปล่านะครับ ไล่น้ำหอมต้นเกมเนี่ย ทำให้เขาเสียน้ำหอมได้ก็โอเคแล้วนะ แล้วก็ เราก็จะไปไล่ตัวอื่นนะครับ เห็นเครื่องสั่นๆตรงกลางนะ แวะเก็บหัวจรวดกันก่อนนะครับ มามาจังหวะนี้ เป็นทางด้านของนักกายกรรมนะครับ เราก็ฉีกออกมาก่อนนะ ฟาร์มของให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอเขาชะล่าใจแล้วเราค่อยไปหล่อยเขานะ ว่าตัวเราค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ทีนี้ก็กลับไปหานะ เพราะว่า จังหวะเนี้ย ไอ้จังหวะเมื่อกี้คือเขาเล่นมุมกับเราไง เราหมุนยากอยู่แล้ว แต่ตาเนี้ย ตอนนี้คือเขาเล่นมุมกับเราไม่ได้นะครับ ไม่โดน โอ้โห พลาดครับ ปาดฟรีไปไม่อยู่ครับ ไปนู่นแล้วนะ เหมือนจะวิ่งอ้อมนะ จังหวะนี้ผมปาดฟรีได้นะครับ อ้าว เรียบร้อย กดไฟวิวไป เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ตอนนี้คือพุ่งไปยังไงตายแน่นอนครับ และล้มตรงนี้ห้องวีด้วยนะครับผม อือหือ พลาดมากนะ สำหรับไม้มอร์ตันคนนี้นะครับ เก็บหัวจรวดมาก่อนนะ แต่ว่าหูยังคงขึ้นอยู่นะครับผม ก็ยังชะล่าใจไม่ได้นะ อาจจะมีคนมารอซับก็ได้นะครับ ไปก็ใส่หัวจรวดกับปีกจรวดนะ เพื่อเพิ่มความเร็วในการตี แล้วก็ลดความเร็วในการฮิวนะครับ เหมือนจะเป็นทางด้านของลูก้าหรือเปล่าเอ่ย ก็ฟาร์มของไปก่อนนะ โดดข้ามแผ่นไม้ครับ แล้วมีคนไปช่วยครับ จังหวะนี้ก็คือ เรียบร้อยโดนหมอด้วยนะ แล้วปาดไปจังหวะนี้เรียบร้อยครับ แล้วก็ปาดฟรี damage ไปก่อน เป็นการไล่นะครับ หมอโดนหัวจรวดฮิวช้าไปนะ ลูก้าช็อตครับ แต่ว่าช็อตไม่โดนนะครับ แต่ด้วยความที่อ่าเจ๊แกเป็นหมอนะ <laughs> เจ๊แกเร็วอยู่แล้วนะครับ เรื่องฮิวเนี่ย ต่อให้เอาหัวจรวดฮิวช้าใส่เจ๊แกก็ยังฮิวเร็วนะ ไม่รู้ว่าจะไปฮิวลูก้าหรือเปล่า และหมอลงมาครับ เฉาะไปหนึ่งดอกนะ และปาดไปจังหวะนี้ไม่โดนครับ แต่จังหวะนี้ผมเล็งนักกายกรรมเรียบร้อยครับผม เราจะไปทำการไล่หมอก่อนนะ แล้วก็เอาหมอลงมาเก้าอี้นะครับ เพื่อให้เอ่อน้ำพุน้ำหอมเนี่ยช่วยได้ลำบากนะ แล้วก็ มันเป็นห้องวีนะครับ ตอนนี้ก็คือเหมือนจะเหมือนว่าอุ๊ยเรื่อง เครื่องเหลือเครื่องเดียวนะครับ ปั่นเร็วกันมากเลยผมไม่สังเกตเลยเนี่ย ปาดไปก่อนหนึ่งแผลครับ เอาแผลฟรีแล้วตบไปเรียบร้อยครับ ร่วงสามในห้องวีครับ ลูก้ากับกุมขมับแล้วครับตอนนี้ ทำอะไรกันเนี่ยเพื่อน แต่จังหวะนี้ก็ลูก้าก็ไม่น่าจะช่วยได้แล้วนะ เพราะว่าผมก็จะโซนตรงนี้เลยนะครับ ยังไงก็การันตีว่าผมชนะแล้วนะ ถ้าผมไม่ทำอะไรพลาดๆนะ การันตีว่ายังไงผมก็ชนะแล้วนะ จังหวะนี้ก็คือ เดินหาหลุมครับ เหมือนทุกที่นะครับ ก็จะเดินหาหลุมนะ แล้วเหมือนว่า หลุมจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็กลับมาโซนนะ เรารู้แล้วว่าหลุมอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวพอเราปรุงน้ำหอมใกล้ตายเมื่อไหร่ก็ จะไปโซนตรงหลุมนะ ตอนนี้มองเครื่องครับ ไม่มีเครื่องไหนสั่นและหูขึ้นเรียบร้อยครับ เราเปลี่ยนเป็นกันช็อตนะ เตรียมตัวหาลูก้าเลยครับ หูขึ้นนะครับ แปลว่าลูก้าอยู่ทางด้านหน้านี้เนาะ เห็นแล้วครับ จังหวะนี้นี่คือผมพลาดนะครับ จริงๆผมควรที่จะหัวจรวดไปอีกฝั่งนะครับ ให้ลูก้าเขาช็อตผมไม่ได้นะ แบบช็อตผมแล้วผมก็ยังตีเขาได้นะครับ อันนี้คือผมพลาดมากเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังคงชนะอยู่ดีนะ ถึงจะไม่ได้เก็บสีก็ตามนะครับ ก็ตัดไปที่เกมต่อไปกันเลยนะครับ เกมต่อมานะครับ ก็มาอยู่กันกับปุโรหิตเหมือนเดิมนะครับ ในด่านของความทรงจำของคุณพ่อลีโอนั่นเองนะ มา ตอนนี้นะครับก็จะมีเป็นทนายนะครับ นักสำรวจแร่ นักโทษ และก็นายยิปนะครับผม ด้านหน้านะครับ หูขึ้น เราก็เชื่อมเครื่องไปก่อนนะครับ เหมือนจะไม่มีนะครับ หรือไม่ก็ผมอาจจะทำเซอร์หายอีกแล้วนะ เออ ไม่อยู่ครับ แต่ว่าหูยังคงขึ้นอยู่นะ เราเดินกลับไปเช็คตรงกลางกันดีกว่านะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครแตะเครื่องครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ นักสำรวจแร่แตะเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเหมือนจะอยู่ด้านหน้านี้หรือเปล่าครับ นักสำรวจแร่ อยู่จริงด้วยนะครับ มา เปลี่ยนเป็นขั้วฟ้าครับ เตรียมสตันนะ โอ้แล้วผมพลาดครับจังหวะนี้ สตันโดด โดดอีก ไฟวิวไปนะครับผม เสียดายมาก เรียบร้อยครับผม ตีแคนเซิลได้นะ แล้วก็ช็อตพี่แกไป รับปาดไปครับ เรียบร้อยครับ ปลด skill เป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วจังหวะนี้ก็คือโดดตามเลยนะครับ ดักหน้านะ แล้วก็ ต้นไม้ต้นนี้ผมไม่ชอบ แต่ด้วยความที่เราเป็นปุโรหิตนะครับ วางดักไว้ครับ เรียบร้อยนะ โจ๊กได้หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วโอ้โห ห้องวีอยู่ใกล้ๆครับ ชอบมากเลยนะเนี่ย หูขึ้นครับ คาดว่าน่าจะเป็นนาอิฟนะ เพราะว่าเครื่องเพิ่งเสร็จแล้วก็มีนาอิฟเป็นคนเดียวนะครับ ที่แตะเครื่อง และเครื่องเชื่อมไปโดนนักโทษครับ หูไม่ขึ้นนะ นาอิฟ เหมือนจะเป็นไปเปลี่ยนขั้วเป็นที่เรียบร้อยนะ หูขึ้นแล้วครับ เป็นเครื่องตรงกลางนะครับ เหมือนว่าจะเป็นนาอิฟนะ หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เป็นทางด้านของตัวทนายนะ ปาดไปไม่โดนครับ แล้วเปิดประตูจังหวะนี้พลาดครับ เปิดไกลไปหน่อยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่านอตันก็คือเฟสสองเป็นที่เรียบร้อยนะ จับนอตันได้ก็คือตายสถานเดียวนะครับ ช็อตไปฮะ แต่ผมดันใส่ช็อตพลาดนะครับ ดันไปแชร์กับนายอิฟเนาะ แต่วันนี้เครื่องเหลือสามเครื่องครับ แล้วก็ช็อตดักหน้าไป ปั๊บเรียบร้อยปาดไปครับไม่ตายนะ แต่นาอิฟตอนนี้คือโดน one one shot แล้วนะครับ โดดดักหน้าไปไม่โดนครับ ช็อตไปอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ช็อตอีกทีหนึ่งไหม อืมแต่ว่าดันพลาดครับแต่ไม่เป็นไรนะ พลาดหนักมากครับเครื่องเหลือสองเครื่องนะครับตอนนี้ ก็จับนอตันไปนั่งเก้าอี้นะ เร่งการถอดรหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ชนะหรือเปล่านะเกมนี้ ปิดเครื่องไปก่อนครับดูเครื่องสั่นนะ ก็ตอนนี้ทุกตัวนะครับยกเว้นตัวที่เชื่อมกันอยู่นะก็โดน one shot กันหมดแล้วนะ ถ้าเขาไม่เชื่อมกันจังหวะนี้ก็ยังไงก็ one shot นะครับ แต่หูยังคงขึ้นอยู่นะครับแปลว่าเขาน่าจะโซนอยู่ตรงเครื่องกลางนะ บ้านเล็กก็ไม่มีนะครับ ตรงโรงงานปั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ และด้านหน้าครับ เหมือนจะเป็นทางด้านของทนายนะ พุ่งกลับมาอย่างนี้ ไม่ใช่ครับเป็นลูก้านะอ่ะแล้วผมปาดเบ้าเฉยเอ้ย แต่สวยครับเพราะว่าได้เทเลอร์ช็อคมานะ ทนายกับนายอิฟก็โดนเจ็บๆเลยครับนายอิฟก็เกือบล่วงนะ ปาดไปไม่โดนครับ ยิงไปครับ เรียบร้อยนะ จังหวะนี้คือไม่มีการไม่สามารถช่วยเหลือกันได้แล้วนะครับตาตันไปแล้วก็ปาดไปครับ เรียบร้อยนะ ก็ ลงห้องวีเลยนะครับ สำหรับลูก้าคนนี้ ชนะของทนายกับนายอิฟเหมือนว่าจะฮิวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะฮิวกันแล้วส่งนายอิฟมาช่วยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบ ฮิวกันทั้งคู่นะเพราะว่าถ้าฮิวกันทั้งคู่เวลาจุดเครื่องปุ๊บเนี่ยก็ จะสามารถเลือดเต็มนะครับ แต่ยังไงก็ยังโดน one shot อยู่ดีนะ และตรงเครื่องครับไอ้จอยปั่นอยู่นั้นแล้วด้านหน้าครับ เหมือนว่าจะมีคนไปช่วยนะก็โดดดักเข้าบ้านไปเลยครับ เพื่อเป็นการ เร่งเฟสนะครับ เหมือนว่าคนที่อยู่จะเป็นนายอีฟนะ ก็ยิงไฟช็อตไปครับ ติดขั้วแดงเรียบร้อยแล้วนะ แต่ผมว่าน่าจะเตรียมเครื่องกันแล้วนะ ปาดไปครับล่วงครับ แล้วก็ลงไปช่วยไหม จุดไหมเรียบร้อยครับ มีไทยด้วยไหมเนี่ย มีไทยด้วยนะครับ ปาดไปก่อนนะ เราเดินไล่นะครับ เดินตามลูก้าไปนะ ไม่รู้ว่าตานี้อาจจะพลาดหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ดันมีไทยนะเอ้ยแต่นาอีฟอยู่ด้านซ้ายครับ ปาดนาอีฟไปก่อนเรียบร้อยครับ ดาวคู่ เราเดินตามหาลูก้าก่อนนะ โดดไปดักหน้าครับ เรียบร้อยครับ นาอีฟล้มใกล้ๆพอดีนะ เครื่องอยู่ตรงนี้พอดีด้วยนะครับ เหมือนทนายจะเปิดประตูอยู่นะ แต่ว่าเราไม่สนใจนะครับ เราขอเอาชัวร์ชนะดีกว่านะ เอาบลิงมาครับ เผื่อมีโอกาสที่จะได้อ่าบลิงเซอร์ไพรส์ทนายนะ ก็ไปเช็คประตูกันครับ แต่ดูทรงแล้วนะครับ ผมว่าทนายน่าจะ นั่นไง นั่นไง เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้ว ช็อตไปก่อนทีนึงครับ ไล่ให้เขาออกนะ วันนี้ก็ผมไม่กล้าเสี่ยง blink นะครับ เพราะเดี๋ยวผมกลัวว่าจะแบบ blink ไปอะไรงี้ มันจะ ติดทนายแล้วกลายเป็นผลักเข้าๆนะ แต่ยังไงก็ ก็ไม่ไม่ฆ่าไม่น่าจะฆ่าได้อยู่ดีนะครับผม โอเคครับ ก็เป็นยังไงมั่งครับสำหรับการเล่นฮันนะครับ คลิปก็ประมาณ เกือบชั่วโมงเลยนะ ผมตัดมาเหลือประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ อ่าช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมฮันมือใหม่คนนี้นะครับ ขอบคุณที่มารับชมครับผม thank you หลายๆเด้อ